สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลิก็จะมาเล่นที่ Harborland กันนะคะ
ครับอยู่สาขาที่เซ็นทรัลเวสเกตนะเดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกันนะครับผมอลิสเข้าไปลุย
เดียวเลยเหรอ
อลิส โหนี่นะมาดูลิสนะดูหน้าอลิสดิ ทาวินมาเกาะอก โอ้โหสุดยอดไหมครับผม
กดติดตามช่องพี่ลิกับน้องวินด้วยค่ะ
ความสูงลูกกันนะครับผม115ครับอาจารย์ทวินลูกทวินวัดความสูงก่อน มองฟ้า108สองเด็กน้อยครับไม่ได้เล่นมา2 ปีนะครับผมวันนี้ลิศกับทาวินโตแล้วนะนี่ ทาวิน5 ขวบแล้วนะครับ
ข้อมือลูกยื่นอย่างนี้เลย อย่างนี้
ยื่นมือมาครับ
ยื่นอย่างนี้
ใช่เวลาเล่นเขาจะรู้
นั่นแหละ อันนี้สามผู้ปกครอง
ทวินเอาถุงเท้ามายัง อยู่ที่ป้าไง ของป้าก็ต้องใส่ไว้นะครับผมปลอกแขน
แกนสัตว์ตู้สาม
ต้องสแกนเข้าไหมครับ นี่สแกนเข้าต่อครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าทาวินกับเจเจจะสนุกไหมครับวันนี้ เรียบร้อยครับผม
เป็นผู้ปกครองสองท่านน้องสองท่านนะคะ เล่นได้ถึงบ่าย 3:08 นาทีนะคะ ถ้าเล่นเกินเวลาจะมีค่า overtime ต่อ
อ๋อได้ครับมีเวลาจำกัด2 ชั่วโมงนะครับผมในเวลานะครับป่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนถุงเท้าครับเพราะว่าเจเจกับทาวิน ไม่ได้เตรียมถุงเท้ามานะไวมากเลยอยากเล่นมากเลย นี
เราไม่ต้องรีบนะทุกคน
่
เราจะใส่
เรามีเวลา2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวดูเลยครับว่า2 คนนี้จะ2 ชั่วโมงจะหมดลมไหม <laughs> หมดแรงไหม
บ่ายโมง 5 นาที
ไม่หมด
เราใส่ถุงเท้านี้กันลื่นนะอลิสโชว์ครับ
กัดลื่นเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีแบบอีตัวเหนียวๆอยู่มันก็จะติด
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยนะ
แบบลื่น
ใช่เดี๋ยวเวลาสไลเดอร์นะเดี๋ยวดูว่าอลิสจะ กรีดการ์ดไหมหรือว่าทาวินจะกรีดการ์ดทางเข้าไปนะครับก็จะมีขนมนะครับนี่ ขนมของกินนะครับผมอะไรลูก ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอนะครับพ่อกับแม่จะนั่งรอตรงนี้นะครับระหว่างที่ลูกๆเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการฆ่าเชื้อโรคกันก่อนนะ มีโซนเล่นด้านบนด้วยนะครับผม
นี่ลูกอีกคุณทำมือเห็นไหมเนี่ย
ปาลิจารเล่นอันนี้
อันนี้เล่นได้หมดเลย
ขึ้นไปเลยครับผม
จะมีบาง
ตัวที่ถ้าที่เล่นได้ไหม
ได้ครับ โอ้โหเราขึ้นไปได้เหรอลูก โอ้โหอลิสเล่นของโหดเลยเหรอ
ทีละคนค่ะทีละคน
ต้องทีละคนครับลูก ตอนนี้พี่ตามน้องๆไม่ทันแล้วนะ อันนี้หวาดเสียวนะ
ไม่เล่นอัน
อันนี้พี่ลงมาด้วยใช่ไหม
อันนี้ไม่เล่นอันนี้แล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เจ๊โชว์อันนี้ก่อน
ไปพี่ไปเลยครับนำเลยอยากเล่นเลย
พี่ไปเล่นฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยวป้าอลิสกล้าไหมเนี่ยไอ้ดูอันนี้เสียวอ่ะเนี่ย
คนเดียวเลยเหรอ
อลิส โหนี่นะมาดูนี่นะดูหน้าอลิส อลิสดิ อลิสดูหน้าอลิสดิ เป็นไงเป็นไงวะ ฟ้าเห็นหน้าอลิสแล้วรู้อลิสตกใจ เอาไหมอีกทีหนึ่งไหม ไม่เอาแล้วเนี่ยเล่นอย่างนี้ดีกว่าลูกป้าว่าป้ายังเสียวแทนเลย ไปเลยอันนี้
กลัว
เกาะอกเกาะอกเกาะอกไปเกาะอกเกาะอกดูน้องดูน้องเกาะอกเกาะอกไว้เกาะอกไว้เกาะอกไว้
ไม่เอาเอาไม่อยากให้ทวิน
โหอันนี้มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ลูก ทาวินมาเกาะอก โอ้โห โอ้โหสุดยอดไหมครับผม
โอ้โหกลัว
โอ้โหกลัวครับผม ตอนนี้สองคนเลือกจักรยานได้นะครับผมจักรยาน3ล้อนะครับผม นี่ ขี่ไปตามทางครับ ชิลมากเลยนะดูน้องดูน้อง ตอนนี้โตแล้วนะครับตอนนี้โตแล้วก็จะปั่นจักรยานอะไรเป็นแล้วนะครับผม นี่ซิ่งเลย อาลีปั่นจักรยานลูกไม่ได้ขาไทย โอ้จะวิ่งซิ่งครับจะวิ่งซิ่งครับออกมาครับนี่ โอ้โหไปครับไปครับไปครับดูครับโอ้โห นี่ลากแผ่นนี้ ลากแล้วก็ไปตามเลยลูก อ่ะ อันนี้ดึงอันนี้ไปเลยครับทางขึ้นลากกันที่จับตรงนี้สีเหลือง จับอย่างนี้ลาก ขึ้นมาเลยครับผม อันนี้เขาเรียกว่า roller slide นะครับผม แต่ก่อนอลิสจะชอบมาเล่นนะชอบเล่นบ้างนะทาวินก็เล่นได้แล้วลูก
เนี่ยเล่นได้ไหม
ของเด็กอ่ะ
มาไปเล่น ไม่ได้เผื่อใจนะเพราะว่าเขา
นี่
ไป
เออ
แกะลากไป
ทาวินลากไปเล่นบ้าง เดี๋ยว
คนละ10 รอบ
ไป สอนน้องหน่อยทำยังไงลูก มีสองรางพอดีครับ นี่ อันนี้เหล็กเล่นได้นะครับไม่น่ากลัวนะครับผมแต่เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้นี่ตาทาวินมั้งครับ ทาวินมาเลยครับผม นี่ดูเดี๋ยวดูว่าทาวินกับลิศจะเล่นกันละกี่รอบ นี่อันนี้ไม่น่ากลัวใช่ไหมลูกน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวนะอ่ะ
ไม่อะแต่เด็กเล็กอะห้ามยาเล่นไม่ได้ เพราะมันเล็กเกินเดี๋ยวมัน ตามมา
นี่ หลบแม่ลูก
เดิมเหมือนเดิม นิดเดียวเห็นไหม
อันนี้นิดเดียว เอาละครับช่วงเสาร์ที่ก็จะมีโชว์เต้นตรงนี้นะแต่วันนี้นะครับผมวันนี้วันธรรมดานะ เราจะขึ้นไปชั้น2กันนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีระบายสีนะครับผมนี่
เลือกจากตัวอย่างด้านหน้านี้นะคะ
ตอนนี้ฟรีตุ๊กตาปั้น2ตัวต่อ1คนนะครับอ่ะเอาตัวไหนดีครับ ชอบเลือกตุ๊กตาตัวไหนครับพี่บอกให้เลือกเลยอลิสชอบตัวไหนทาวินชอบตัวไหน มีไดโนเสาร์มีนกคู่มีหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์เอาตัวไหน
ไม่เอาอันนี้ไม่ได้ไหม เลือกเฉพาะน้องค่ะน้องเล่นได้ทีละตัวนะคะ อ๋อ
อ่ะเอาคนละตัวครับพี่กับน้องคนละตัว ของทาวินเอาเบเอาชาฉลามครับผม ของอลิสอ่ะ
ใครเลี้ยงเอาตัวนี้ค่ะปลาฉลามได้แล้วนะ
อลิสเอา ของอลิสคืออะไรมังกรใช่ไหมอ๋อพี่กับน้องก็จะชอบระบายสีนะครับไปที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องระบายสีนะครับนี่ ดูว่า Thawin ออกมาจะเป็นยังไงครับ5 ขวบแล้วนะครับผมเด็กคนนี้5 ขวบแล้วจะวาดออกมาปลาฉลามออกจะมาเป็นตัวอะไรนะ แล้วดูอะไรด้วยนะครับนี่ที่ทำตาก่อนครับนี่สวยงามมากนี่คือปลาฉลาม Thawin นะครับ แหมนี่ของอลิสครับ ปีเสียนะครับผม โอเคไหมโอเคอยู่นะ
ลูกเราไม่เหมาะกับศิลปะนะจ๊ะ
นี่
ไม่เหมาะเลย
อุ้ยนี่ไอ้นี่ ปลาฉลามผีใช่ Thawin ใช่อันนี้ด้านชั้นบนชั้น2นะครับก็จะเป็นพวก Harbor Loader นะครับ Little Wheel นะครับสำหรับเด็ก เด็กนะเด็ก อันนี้ก็จะเป็นพวก baby นิดนึงนะเด็กนิดนึงนะ ของเล่นก็จะเล่นได้นะครับเด็กประมาณ2 ขวบนะ1 2 ขวบ3 ขวบขึ้นไปนะ นี่ครับทุกอย่างก็จะเป็นไซส์แบบเด็กนะ มีที่ปั่นจักรยานนะเด็กเล็กขาไผ่นะนี่ นี่คือบอลโซนนะ
แล้วก็มีปากตัวอะไรอ้า
มีการยกไปยกมาด้วยครับนี่ครับ อลิสเบาๆลูกอลิสเบาๆลูก
เขาก็เล่นแบบ
เรื่องนี้ประมาณ5 นาทีนะครับผมนี่ เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อเมื่อกี้อลิสเอาเรื่องรถไฟเหาะฮะ roller coaster นี่นะ มีหลายเรื่องนะนี่